มาถึงเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ การโยกย้ายในครั้งนี้เนี่ยสำหรับเดือนนี้เนี่ยนะครับ ก็มีดวงดาวโยกย้ายอยู่เนี่ยนะครับ สามสี่ รอบอยู่เหมือนกัน ก็เยอะอยู่นะครับ เดือนที่แล้วเนี่ยย้ายหกรอบ เดือนนี้ย้าย สามสี่ รอบ แต่มีดาวซ้ำก็เลยทำให้เพิ่มไปอีกนะครับ เริ่มด้วยเนี่ยดาวพระศุกร์โคจรเป็นประอ่อนกำลังตั้งแต่วันที่สองมิถุนาเวลา ศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งห้า หรือเที่ยงคืน สิบห้า นาทีนะครับ ของวันที่สองมิถุนาหลังจากนั้นเนี่ยตามมาต่อด้วยดาวพระพุธโคจรเป็นเกษตรที่ราศีมิถุนนะครับ วันที่สามมิถุนาเวลา ศูนย์ศูนย์จุดสามห้า หรือ เที่ยงคืน สามสิบห้า นาที และหลังจากนั้นนะครับตามมาด้วยดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์เท่ากับดาวอังคารเข้าสู่เรือนอาทิตย์อันเป็นคู่ศัตรูต่อกัน วันที่หกเดือนหกนะครับไม่ใช่เซลล์โปรโมชั่นนะแต่จำได้ง่ายว่าหกเดือนหกนี่เวลาตีห้าสี่สิบหกช่วงนี้ย้ายแต่กลางค่ำกลางคืนทั้งนั้นนะครับ แต่อยู่ตรงนี้เนี่ยก็ดาวยังยศอยู่เหมือนกันนะดาวอังคารอย่าได้มองข้ามนะครับแล้วอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือดาว อาทิตย์ก็โคจรกลางเดือนนะครับสิบห้ามิถุนาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับในตำราเขาก็บอกว่าอุจจวิราชหรือราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองโอเครอบนี้ถือว่าดีมีดาวร่วมกับดาวพฤหัสบดีด้วยโอเคและสุดท้ายคือดาวพระพุธ วันที่ยี่สิบสามมิถุนาเวลาตีหนึ่งนาฬิกาห้านาที ดาวพระพุธจะเข้าสู่ราศีกรกฎอีกครั้งเท่ากับว่าดาวพระพุธย้ายสองรอบนะครับ ดาวพระศุกร์อีกหนึ่งดาวอาทิตย์อีกหนึ่งดาวอังคารอีกหนึ่งเป็นห้าครั้งนะครับแต่จริงๆแล้วย้ายสี่ดวงแต่ดาวพุธย้ายสองรอบนะครับเลยเป็นห้ารอบ อันนี้ก็คือตัวของ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเดือนมิถุนายน มีทั้งอ่อนกำลังมีทั้งได้กำลังมีทั้งได้มิตรนะครับหรือว่าอังคารอยู่ในเรือนศัตรูแน่นอนดีร้ายประการใดสิบสองลัคนาราศีสามารถติดตามรับชมกันได้ภายในคลิป เลยนะครับ สำหรับลัคนาสถิตราศีกรกฎถือว่าพ้นเคราะห์พ้นภัยนะเพราะเดือนที่แล้วเนี่ยดาวอังคารเป็นตัวคาดยังทับดวงชะตารอบนี้ผ่านพ้นเกณฑ์ไปแล้วถือว่ามุมดาวที่ดีขึ้นนะครับเรื่องร้ายต่างๆผมว่าผ่านพ้นไป ในขณะเดียวกันเรื่องของความรักเนี่ยโอ้ยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับเพราะว่าดาวของ คู่ครองคนรักอยู่ในมุมโอกาสประสบความสำเร็จเรื่องของความรักที่ผ่านมาไม่ค่อยดีรอบนี้โอกาสดีได้ประสบพบเจอคนรักคนรักอยู่ต่างประเทศหรือคนรักใฝ่ในงานบุญนะครับหรือคนรักเนี่ยกลับตัวเป็นคนดีขึ้นพูดจาได้ดีขึ้นรู้เรื่องขึ้นจากที่ผ่านมาเนี่ยดูไม่ค่อยเข้าท่าเข้าทีดูไม่ค่อยได้เรื่องรอบนี้ได้เรื่องขึ้นเอาจริงเอาจังขึ้นโอ้ผมว่ามุมดีหรือหุ้นส่วนสัญญาเนี่ยถ้าใครจะทำในเรื่องธุรกิจการค้า มีต่างชาติเข้ามาร่วมผมว่ารุ่งพุ่งไปไกลนะครับในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ย หลายคนบอกดาวอาทิตย์เนี่ย อยู่ในมุมพินาศเงินทองไม่ดีถูกจำกัดถูกตรวจสอบแต่มันมีดาวพฤหัสบดีอยู่มุมที่มา support กันผมว่ามีโอกาสนะครับเรื่องของเงินทองกลับกลายเป็นดูเหมือนจะไม่ดีแต่มันกลับกลายเป็นดีแปลว่ามีคนให้ความสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือ หรือว่ากลายเป็นเผลอๆทำไปทำมาเงินไม่ต้องออกเก็บไว้ในกระเป๋าเหมือนเดิมมีรถประจำตำแหน่งให้มีน้ำมงน้ำมันให้ใช้ในเบิกจ่ายบริษัทได้มันกลับตาลปัตรไปอย่างนั้นทำไปเล่นไปพ้นพ้นเคราะห์ไปแล้วนะครับในเรื่องต่อมาเนี่ยเรื่องของงานเป็นยังไงเออเรื่องของงานอยู่ในมุมทิศทางที่ดีเพราะดาวอังคารคืองานอยู่ในเรือนเงินเงินทองทองแปลว่าการทำงานของคุณเฮ้ยทำไปเล่นไปเกิดเงินเกิดทองขึ้นมานะแต่ว่ามีข้อแม้ว่าถ้าจะให้ดีตามดวงชะตาต้องเดินทางไกลนิดนึง นั่งอยู่กับที่นั่งอยู่กับโต๊ะ ผมว่าคุณจะถอนหายใจ ไม่ค่อยดีเรารู้สึกไปเองแต่ถ้าจะให้ดีตามดวงลง พื้นที่เดินทางสักหน่อย เอาตัวเราเองอะไปดูงานหน้างานสักหน่อยตามงานก็ได้หรือฝ่ายบริหารนะครับก็ติดตามเรียกลูกน้องมาอัปเดต follow up งานสักหน่อยนึงอย่างเงี้ยพอเป็นพิธีเนี่ยผมว่าหน้าที่การงานจะอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นในขณะเดียวกันหลังวันที่ยี่สิบสามไปแล้วเนี่ยดาวพระพุธทับดวงชะตาแปลว่าอะไรก็แปลว่าการเจรจาของคุณมีวาทศิลป์มากขึ้นตัวของคุณเองเวลาพูดจาเนี่ยน่าฟังลื่นหูขึ้นนะครับหรือว่าการพูดการจาของคุณเนี่ยจะเป็นที่จดจำยิ่งถ้าใครที่บอกโอ้ช่วงนี้นะครับต้องไปให้โอวาทต้องไปปราศัยลงพื้นที่ต้องไปพูดคุยกับคนชาวบ้านไปการตลาดเก็บข้อมูลนะครับหรือทำ questionnaire แบบสอบถามเอผมว่าช่วงนี้ได้การตอบรับทิศทางที่ดีนะ ทำไปเล่นไปนะ มันประกอบกันหลายมุมแล้วก็ดาวอังคารกับดาวศุกร์เขาทำมุมตรีโกณสัมพันธ์ถึงกันด้วยนะครับเพราะดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนงานของคุณด้วย มันก็อยู่ในเรือนคู่มิตรกันงานจะได้รับความสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือเรียกว่ามีคนเป็น backup ให้คุณอย่างที่คุณไม่คาดคิดดูเหมือนจะไม่มี backup ทำหัวเดียวกระเทียมลีบแต่เปล่าเลยสุดท้ายกลับทำไปทำมามีคน support มีคนให้ความช่วยเหลือได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เงินก็ดีงานก็ดีความรักก็ดีโอ้ ช่วงนี้ต้องรีบใช้หน่อยนะครับเพราะดาวมันเดี๋ยวอยู่อย่างเงี้ยเผื่อมันอยู่ไม่นานเดือนนี้ดี รีบทำไว้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าดวงไม่ดีค่อยมาทำบุญค่อยมาแก้ดีแล้วรีบใช้โอกาสไว้ก่อนหรือถ้าคุณมีเงินมีทองเหลือสักหน่อยนึงแล้วคุณก็นำไปทำบุญ ประกอบสุนทาน อันนี้ช่วยให้มันดีอยู่แล้วให้ดีขึ้นไปอีกเร่งขึ้นเร่งคูณทวีสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยก็ว่าได้ครับ ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับ ก็เข้าสู่ปีที่ สิบห้า แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น หรือพ่อค้าต่างๆนะครับ ให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆ ที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงวยงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมด แต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆ อาจารย์พัฒนาพัฒนศิริ อาจารย์พระพุทธพยากรณ์ อาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆ จะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับ พื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไร รายละเอียดเบื้องต้นนะครับ เราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับ เรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกัน ที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับ บรมครูต่างๆ จะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับ เพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ